กำลัง login สำเร็จ เอาละครับสวัสดีคนเลยนะครับ สวัสดีครับสวัสดีครับ นี่เรามาอยู่ในเกม Harvest อะไรนะ Harvest Town เลยครับนี่ ใน part นี้หรือในเกมนี้นะครับบอกเลยว่า ผมไม่เคย stream หรือว่าเคยเล่นมาก่อนแน่นอนนะครับ ที่พูดดังแบบนี้ไม่ใช่อะไรนะครับ พูดเสียง พูดแข่งกับเสียงเกม กลัวเสียงเกมมันดังกว่าเสียงพูดแฮ่ไม่ใช่ถูกแล้วนะครับ นะฮะวันนี้เรามาอยู่ในเกม Harvest Town นะครับมาดูกันว่า มันจะสนุกแค่ไหนกันนะครับก็เป็นเกมเกี่ยวกับ เลี้ยงสัตว์นะครับปลูกผักปลูกไม้ทำสวนนะฮะเลี้ยงวัวเลี้ยงควายตกปลานะฮะโอ้โหดูหน้าปกก็น่าจะดูนะ ว่าเกมนี้มันน่าสนใจแค่ไหนนะครับมีแบบ แต่งงาน จับคู่ เป็นคู่รักกันด้วยนะฮะ ผมไปดูตัวอย่างมานะไม่แน่ใจเหมือนกันเดี๋ยวต้องมาลองครับว่าเกมนี้สนุกแค่ไหนกันนะฮะ บอกเลยว่า อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ผมนะฮะมันจะเป็นกำลังใจดีๆในการ stream ของผมในทุกๆวันนะครับทุกคน เมื่อทุกคนทำแล้วนะฮะเราไปลุยกันครับ ไปยังเมืองฟาร์มโคนม เกมนี้เหมือนเกมออฟไลน์เนี่ยเกมออนไลน์เนี่ยมีเซิร์ฟเวอร์ให้เลือกด้วย ไปจ้า กำลังอัปเดตโอ้โหมีข้อมูลใหม่ต้องอัปเดตอัปเดต <laughs> โชว์เลย อุ้ยแต่มันแป๊บเดียวเนี่ย ว่าไปนั่น ไอ้ วนมาที่เดิมอีกแล้ว อัพโชว์เลยครับ เน็ตเราแรง เน็ตเราแรงแซงทางโค้งไม่ใช่URright เน็ตกากแล้ว ไม่มีใครก้าวลงไปแม่น้ำสายเดียวได้สองครั้งไอ้ยาเมื่อฉันย้อนนึกถึงในอดีต ก็รู้สึกว่าตัวเองเริ่มแก่ลงมาก มันอดไม่ได้ที่จะพลิกดูอัลบั้มภาพช้าๆมองดูภาพในมุมมองต่างๆให้คิดถึงบ้านเกิด โอ้ บอกลาผ้าอ้อมบอกลาจุกนม บอกลาสนามเด็กเล่น บอกลาโรงเรียน และ บอกลาบ้านของตัวเองบ้านเกิดนะฮะ เดินทางออกมาไกลแสนไกล สุดท้ายแล้วฉันก็เดินมาถึงตรงนี้ โคมไฟจำนวนมากอยู่ตรงหน้าแต่ไม่มีใครที่นี่รอฉันเลยหากฉันสามารถเลือกได้อีกครั้งแล้วก็ นมวัวที่บ้านเกิดมีกลิ่นหอมยอดหญ้าบางทีคืนนี้อาจจะฝันถึงเรื่องอดีตก็ได้ มันคือแสงแดดไม่สิ ไม่สิ มันคืออะไรกันนะ ทุกอย่างที่นี่คุ้นเคย โอ้เหมือนกับว่า ตอนนี้เรานอนอยู่ใต้ต้นไม้ใหญ่นะครับ มีแมวหนึ่งตัว เอาแล้ว เข้าสู่การตั้งค่าการโอ้โห เลือกตัวละครครับบอกเลยเราเป็นผู้ชายเราก็ต้องแบบโอ้ยผู้ชายหน่อยแล้วกันสีผิวผมไม่ได้ขาวมากนะครับบอกเลยค้ำๆหน่อยอันนี้ดำเกินไม่เอา เดี๋ยวขาวค้ำๆผิวแบบ สีไข่หน่อยออกไข่ๆหน่อยนะครับ เฮ้ย ชื่อนี้มันต้องตราตรึงทุกคนนะครับอยู่อะไรนิดกากไม่นิดกากแล้วหลังเข้าเกมสามารถแก้ไขชื่อได้ฟรีครั้งแรก เราจะใช้ชื่อนี้ตลอดไป ทำออเดอร์สำเร็จบ่อยๆช่วยให้อัปเกรดดาวคฤหาสน์ได้อย่างไว กำลังเข้าสู่เมืองฟาร์มโคนมหนทางยาวไกลโปรดอดใจรอสักครู่หนึ่ง เสีย มันคุยกับ NFT บ่อยๆ NPC นะฮะ NFT เลย เฮ้ยอยู่อะไรลุกขึ้นเร็วอุ้ยเรานอนอยู่เว้ย เอาว่ะ ทำไมอ่ะ เอาตื่นเฉยตื่นแล้วครับมีสาวมาเรียก อุ้ยแป๊บนึงนะครับ เสียงอะไรวะเสียงออมสินที่ไม่มีตังค์สักบาทไม่ได้บอกว่าจะไป เหรอ ทำไมมานอนอยู่ตรงนี้ อะไรวะไปไหนวะ เอ้าลืมซะสนิท พีช เธอคือพีช แม่นบอกพีช เธอมัวบทอะไรอยู่รีบเอาวัวนมแกรี่กลับไปสิ บทหรือบ่นวะ ปู่เขามาตามครับ ปู่มาตามพีชไปแล้วเอาวัวไปแล้ว แล้วเราก็อยู่กับปู่สองคนไปเถอะอยู่อะไรจะเร็วหรือช้าที่นี่ก็รั้งคนหนุ่มสาวเอาไว้ไม่ได้หรอกเอา เหมือนเราจะเป็นคู่กับพีชนะครับปู่เขาบอกให้เราตามพีชเขาไป นะฮะ งงเลยครับ เอา ไปดูน้ำเฉยดิเอ้า ตกใจ ฉันกลับมาจริงเหรอความปรารถนาเป็นจริงแล้ว อะไรวะเนี่ยกลับอะไรอ่ะกลับจาก ย้อนอดีตเหรอคุณปู่จอนที่นี่คือเมืองฟาร์มโคนมใช่ไหมฉันกลับมาอีกแล้ว อ๋อเขาฝันใช่ไหมใน part ที่แล้วไม่ใช่ part ที่แล้วนี่ <laughs> ในเนื้อเรื่องอ่ะ ที่เขาแบบอยู่ในเมืองแบบแสนวุ่นวายอ่ะ นะฮะแล้วเขาแบบโอ้อยากกลับไป เป็นหนุ่มสาวเป็นเด็กอีกครั้งหนึ่งที่ฟาร์มที่ ชนบทอะไรแบบนี้มันสบายดีมันไม่วุ่นวายเหมือนในเมืองอะไรแบบนี้นะฮะ อาจจะเป็นไปได้นะจ๊ะ งงเลยครับ เดี๋ยวแป๊บนึงนะครับขออนุญาตจริงๆนะครับผมเปิดไมค์หรือยังวะ <laughs> ผมเปิดไมค์ยังวะ อ๋อเปิดแล้วโอเคเนี่ยคุณปู่บอกอะไร เองพูดอะไรของเองวะเนี่ยนะฮะ กลับมาทำไมอีกล่ะเธอไม่ได้บอกว่าจะไปเหรอ อ๋อนี่คือ ก่อนที่ URright ก่อนที่เราจะไปในเมืองนะฮะ อ๋อมันคือย้อนกลับอดีตตอนก่อนที่เราแบบจะจากที่นี่ไปอยู่ในเมืองนะฮะ แต่คือแบบตอนนี้รู้แล้วว่าในเมืองมันวุ่นวายนะครับเลยย้อนปรารถนาย้อนกลับมาแล้วก็ไม่อยากจะไปอีกในเมืองนะฮะ แน่นอน แน่นอนอ๋อไม่ไปแล้วไม่ไปแล้วฉันจะอยู่จะไม่ไปไหนอีกแล้วเห็นไหม ผมว่าแล้วฮะปู่งงเลย งงเลยฮะผมก็งงด้วยแต่ว่าทำไมบ้านร้างฉันร้างแบบนี้ <laughs> บ้านร้างเหรอนี่เรียกว่าบ้านร้างเหรอ คฤหาสน์ของคุณถูกทิ้งให้รกร้างหมดแล้ว แม้แต่นมวัวสักตัวก็ไม่เหลือแล้วแบบนี้มันจะสอดคล้องกับชื่อเมืองฟาร์มโคนมได้ยังไงนะฮะอย่างนั้นเราต้องสร้างครับต้องสร้างต้องฟื้นฟูที่นี่โดยด่วนจ้ะ งั้นตามฉันมาฉันจะเริ่มสอนใหม่ให้คุณทั้งหมดเอง ไปครับตามคุณปู่ไปครับ <laughs> ตาแก่นี่ช่างน่ารักจริงๆอะไร ตาแก่กระซิบอะไรอ่ะยังไม่รีบมาอีก ไปครับไปครับตามตาแก่ไปเลยครับ อุ้ยนี่อะไรวะเนี่ย โอ้โหซากปรักหักพังที่ยิ่งใหญ่อลังการเหลือเกิน งั้นรีบเก็บตรงนั้นก่อนแล้วกันที่เหลือค่อยว่ากันคุณปู่บอก คุณรู้ไหมว่าต้องวิหารคฤหาสน์ยังไงฉันไม่รู้ฉันค่อนข้างคุ้นเคย ไม่รู้ครับ I don't know พลัว สามารถกำจัดซากปรักหักพังและเรียกคืนสิ่งของจริงไง โอ้ได้พลั่วมาแล้วครับ ตอนนี้ไปกำจัดซากปรักหักพังของบ้านร้าง ไปครับลุยครับ กดตรงพลั่วนะครับแล้วก็กดดำเนินการให้ตัวละครเดินไปยังพื้นที่เป้าหมาย โอเค อ๋ออย่างนี้นี่เองไม่มีบังคับทางซ้ายเหรอแล้วกดพลั่วสามารถกำจัดที่ อาจทำให้พลั่วพังได้ต้องระวังให้ดี นะฮะเฮ้ย อุ้ยอุ้ย โอ้แจมแมวขุด3ทีบ้านพังครับ ขุด3-4ทีบ้านพังเลยครับ สุดยอดใครเดินมาอีกเนี่ยอยู่ไรอะลุงสตีฟ มาส่งจ้าเจอแล้ว อะไรวะจ้าเจอแล้ว อยู่ไรอะลุง มาส่งจ้าเจอแล้วลุงสตีฟคุณคือสตีฟโลเปสนี่ฮะโลเปสอะไรวะ งงครับสตีฟโลเปสไหนวะ อะฮึมอะฮึมคือว่าตอนนี้ฉันเปลี่ยนใจไม่ไปแล้ว อ๋อคือคุณลุงสตีฟนี่เขาจะไปส่งเรา นะขึ้นรถไปในเมืองนะครับแต่ตอนนี้เปลี่ยนใจเราไม่ไปแล้วไม่ไปแล้วเหรอ แล้วจะรื้อบ้านของตัวเองทำไมกะว่าจะนอนกับพื้นเหรอ <laughs> ตลกอะไรนี้นะฮะ <coughs> อ้าว บ้านของเขาโทรมมากและยังไม่มีใครอยู่อีก งั้นคุณก็สร้างบ้านใหม่เขาสักหลังสิเอาแล้วครับลุงสตีฟต้องช่วยผมสร้างบ้านแล้วนะครับ URright นำวัสดุที่ได้จากทำความสะอาดไปส่งให้สตีฟให้เขาช่วยคุณสร้างบ้านใหม่ขึ้นมาหลังหนึ่ง ยังต้องการวัสดุก่อสร้างหรือไม่เอ้ยสร้างเลยนำวัสดุที่ได้จากการเก็บกวาดสร้างไปให้สตีฟ เอาไปให้เลยครับ นี่มีหินมีกรวดมีค้อนนะฮะมีต้นมีไม้ด้วย เรียกคนใช้งานเก่งจริง <laughs> เขาเรียกว่า the bag the bag เลยจ้ะURright มาที่นี่กับฉันหน่อยไปไหนลุง โอ้แล้วให้ลุงสตีฟสร้างบ้านให้แล้วเราก็เดินหนี อุ้ยพื้นที่เรากว้างนะเนี่ย ถ้าเปรียบเป็นโล่งจริงก็ 3-4 ไร่จะว่าไปนะฮะ เอาอยู่เอาอยู่บอกเลย การทำฟาร์มถือว่าเป็นการบริหารคฤหาสน์ขั้นพื้นฐาน ส่วนนี้คือหัวหอมที่คุณเคยปลูกทิ้งไว้ตอนนี้มันสุกแล้ว รีบเก็บไปเถอะไม่เช่นนั้นอาจจะถูกพวกนกกับนกยูงมาจิกกินได้โอ้มีด้วยเหรอ โอ้มีนกยูงด้วยเหรอไม่กอด ใช้ปุ่มมือเปล่าเพื่อเก็บเกี่ยวพืชผล เอาครับ เก็บครับเดี๋ยวรับพืชสามารถปลูกได้เดินมาตรงนี้ทำไมวะอ๋อ เราคลิก อ๋อไม่ต้องบังคับนะครับเราคลิกไปเขาก็จะเก็บให้ อีหลีบ่ งี้บ่โอ้โหสุดจัดยกขึ้นหัวแล้วก็ แบบ เก็บไว้ในหัวครับ <laughs> ไม่มีกระเป๋าข้างหลังด้วยนะยกขึ้นหัวแล้วเก็บไว้ในหัวครับ ที่ดินเพาะปลูกที่ว่างเปล่ามันจะแห้งแล้งแข็งขึ้นใน วันถัดไปแต่ถ้าหาก หว่านเมล็ดพืชผลใหม่เท่านี้ก็ไม่มีปัญหาแล้วรีบเอาเมล็ดหัวหอมในถุงนี้หว่านบนที่ดินเถอะ อ้าวเราเก็บหัวหอมเราก็ได้เมล็ดนะครับ อุ้ยเรามีกระเป๋าข้างหลังด้วยว่ะ เลือกเมล็ดนะฮะแล้วก็ใช้เครื่องมือหว่านลงไป หว่าน หว่าน หว่านหว่าน เรียบร้อย easy หลังจากหว่านเมล็ดแล้วจะต้องรดน้ำทุกวันมิฉะนั้นพืชผลไม่มีการเติบโตแน่ ครับผม ก่อนพืชจะเติบโตมันต้องใช้เวลางั้นพวกเราไปดูบ้านคุณก่อนดีกว่า ไม่รู้ว่าซ่อมไปถึงไหนแล้วโอ้ ไม่รู้ได้ไงเห็นมุมซ้ายไหมครับ ลุงสตีฟเขาทำเสร็จแล้วครับบ้านที่แสนอบอุ่น ที่มีเราคนเดียวโดดเดี่ยวเดียวดายในท้องเลลมพัดลมเพไปตามกระแส ขอนไม้อ่อนแอไม่มีทิศทางอะไรวะ <laughs> สวัสดีครับURright คุณคิดว่าฝีมือลุงเป็นยังไงบ้างโอ้สุดยอดครับลุงสุดยอด ไอ้ตบเข่าให้ทีนึง สุดยอดนะครับ สุดยอดจริงนะฮะ ลุงสตีฟขอบคุณครับ งง <laughs> เหงื่อตกกันทีเดียวนะฮะเหงื่อตกกันเลยทีเดียวหมายความว่าอะไรเวลาน้อยแค่นี้กับการสร้างบ้านหนึ่งหลังไม่ใช่เรื่องง่ายสำหรับฉันเลยนะ ถูกต้องครับวันนี้พอแค่นี้ก่อนแล้วกันหลังจากนี้ถ้าอยากสร้างสิ่งก่อสร้างอะไร ในคฤหาสน์ก็มาฉันที่ร้านช่างไม้ทางทิศเหนือของเมืองก็แล้วกันขอบคุณมากครับได้ครับเดี๋ยวผมจะไป ถ้าผมอยากสร้างอะไรผมจะไปติดต่อลุงเด้อลุงสตีฟ อ้าว แล้วเขาก็เดินจากไป จริงๆแล้วฝีมือของทริปก็ไม่ เลวเลยนะ อ้าว จากวันนี้เป็นต้นไปคุณต้องเลี้ยงดูตัวเองให้ได้ฉันจะสอนวิธีหาเงินทองแล้วกันโอเคครับลุง อะไรนะเขาชื่อว่าลุงอะไรวะจำไม่ได้ลุงจอนเหรอ ลุงอะไรวะ จำบ่ได้ดิเว้ย การขายไอเทมในกล่องขายก็เป็นวิธีสร้างรายได้พื้นฐานนะ อีหลีบอ กล่องซื้อขายนี่สามารถขายของได้เร็วมากโดยปกติแล้วอะไรก็ขายได้และยังรับทองได้ตลอดเวลามันสะดวกมากๆเลย โอ้ยอย่างนี้นี่เองนะฮะเราพยักหัว เรื่องกล่องขายพอเท่านี้ก่อนแล้วกันหลังจากนี้ถ้าคุณมีเวลาว่างก็ค่อยมาเรียนรู้มันใหม่งั้นพวกเราไปดูออเดอร์กันดีกว่า แค่นี้ คือบอกแค่นี้ โอ้ ปะโถเอ้ย ไปครับไปดูออเดอร์ต่อ เจ้าของคฤหาสน์ยังต้องจัดการศูนย์กลางโลจิสติกของเมืองนี้อีกด้วย โลจิสติก ส่งออเดอร์สำเร็จจะได้รับผลกำไรสูงและรางวัลอีกด้วยซึ่งคุ้มค่ากว่าขายตรงมาก การทำฟาร์มทำออเดอร์ถือว่าเป็นงานพื้นฐานของเจ้าคฤหาสน์เจ้าของคฤหาสน์ ตอนนี้มีออเดอร์พร้อมส่งแล้วดูเหมือนว่าคุณยังพอมีโชคอยู่นะ โอ้ยกดเปิดศูนย์กลางโลจิสติก แล้วก็เลือกนะฮะเช็คถูกแล้วก็ส่งครับ อู้ congrats ได้มาแล้วครับเรียบร้อยส่งสำเร็จ easy มือถือเครื่องนี้สามารถรับและส่งออเดอร์จากระยะไกลได้ด้วยมันสะดวกมากๆอู้มีมือถือด้วยครับอุ้ย เราจะหลับเลยครับดูน้องเขา ง่วงนะครับ น้ำมูกเป็นลูกโป่งนะอะไรวะเขาเรียกว่าน้ำมูกอะไรวะ ไม่รู้แหละ อู้ได้มือถือไหมครับโอ้โห สุดยอดจริง พัฒนาขึ้นเยอะเลยเนี่ยเกมสมัยนี้มือถือเริ่มมาแล้วครับไม่ว่าจะเป็น Guardian Tale นะฮะ มี Face Break ด้วยนะอันนี้ก็มีมือถือจะเอาเครื่องมือเก่าๆเก็บไว้ในหีบไม้ที่วางอยู่ทาง เข้าคฤหาสน์คุณหยิบไปใช้สิ ว้าวจริงเหรอ เราจะได้เครื่องมือฟรีครับ อ๋อคุณจอห์นเกรย์นะครับชื่อเขาเพิ่งเห็น เรื่องอื่นค่อยคุยกันวันหลังส่วนตอนนี้ในเมื่อคุณตัดสินใจอยู่ต่อแล้วก็ต้องตั้งใจบริหารคฤหาสน์ของคุณดีๆอย่าปล่อยให้ที่ดินเสียเปล่า โอเคครับผมโอเคเข้าใจครับเข้าใจครับ เข้าใจด้วยง่วงด้วยป่ะวัยรุ่นอย่างผู้เจ้าในเมื่อตัดสินใจอยู่ที่นี่ต่อแล้วก็ฉันเองก็แก่แล้วยังไงก็จะพยายามช่วยพวกเจ้าให้ได้มากที่สุดขอบคุณครับคุณลุงขอบคุณมากครับ ใจดีจริงๆ กำลังคิดถึงอนาคตระหว่างคุณ คุณจอห์นเกรย์คิดถึงอนาคตระหว่างเราโอ้นี่เหรออนาคต อันนี้คืออนาคตของคุณจอห์นเกรย์นะครับ เราจะทำมันพังทุกอย่าง เราจะไม่ทำแบบนี้ เพราะมันบ่ใจมันบ่ใจเด้อคุณจอห์นเกรย์ โอ้โหดูจินตนาการเขาล้ำเลิศจริงครับ My God ต้องรักษาความคืบหน้าให้เท่าเดิม แรงที่คุณเสียไปจะได้ไม่สูญเปล่าอุ้ย มีนักท่องเที่ยวมาใช่เปล่า อุ้ยมีนักท่องเที่ยวมาใส่หมวกมา เมนูบันทึกสำเร็จครับฉันยังมีงานเลี้ยงสำคัญที่ต้องเตรียมงั้นขอตัวไปก่อนคุณดูแลจัดการคฤหาสน์ของคุณไปก่อนแล้วกัน หีบไม้ที่อยู่หน้าประตู ตัวนั่นของในหีบมีเครื่องมือบางส่วนที่น่าจะช่วยคุณได้ ครับผมขอบคุณมากครับเอา แล้วเมื่อกี้คนที่ใส่หมวกมีไหนหายไปเลย นะฮะ โอ้มาแล้วหายไปครับหีบไม้ตรงนี้นะฮะมีอาวุธอยู่เก็บไม้หมดครับ ว้า เก็บไม้หมดเก็บไม้หมดพื้นที่จะเฉยเฉยเฉยกดค้างที่เครื่องมือเพื่อใช้ต่อเนื่อง อาชิบว้าวชึบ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 อาชิบนี่ เก็บเกี่ยวหมดเลยครับชึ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 บอุ้ยนักท่องเที่ยวเหรอเขามาเที่ยวเหรอฮะสวัสดีจ้าสวัสดีจ้า เรากำลังเก็บหญ้าอยู่จ้าเฮ้ย quest ได้สำเร็จทำความสะอาดคฤหาสน์ level up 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 level ครับเลเวล1แล้ว เก็บกวาดเก็บกวาดนี่มันคือหญ้าอ๋อฟางนี่คือฟางครับ เสียว เจียวเจียวคอยบ่อเจียวบ่อเจียวบ่อ ทำอะไรวะเนี่ยไดอารี่เมืองฟาร์มโคนมฟาร์มขั้นพื้นฐานใช้จอบขุดพลิกพื้นดินใหม่จากนั้นหว่านเมล็ดกระเทียม ตรงไหนวะตอนนี้ก็ทำความสะอาดก่อนนะ ทำความสะอาดก่อนนะครับอ๋อ ไอ้โอ้ชลาเจโอ้ยคือไปเก อะไรวะเนี่ย ของมันขึ้น พี่ของขึ้นเงียบนึงเนื้อ ใช้จอบขุดนะครับตรงนี้ ขุดขุดขุดพวกเราขุดขุดขุดซ้ายขุดขุดขุดแล้วไปขุดทำไมหีบไม้วะเนี่ย ซ้ายขุดขุดขุดขวาขุดขุดขุด ขุดขุดขุดทำไมมันไม่ขุดวะ เฮ้ยมันไม่ขุดไว้ ต้องไปขุดหีบไม้เฉย ใช้จอบขุดพลิกพื้นดินใหม่จากนั้นหว่านเมล็ดกระเทียม กับคฤหาสน์หว่านเมล็ดอ๋อต้องกลับคฤหาสน์ก่อนนะฮะ แถบคีย์ลัดสามารถช่วยสลับไอเทมที่ใช้ได้อย่างรวดเร็ว กดค้างที่นี่เพื่อใช้ต่อเนื่อง อ๋อนี่คือจอบอะฮะ ไม่ก็ อีลีบอโอ้ สุโกยยะฮิฮุเลหุยฮุเลหุยหุยเลย หุยหุยหุยจุบเอ้ยฮุเล หุยโอ้ยฮุเลฮุเลฮุเล ไม่ก็ ฮึบ จ้า เฮีย เฮ้ย เรียบร้อยแล้วเราก็หว่านเมล็ดลงไปครับ ชึบชึบชึบฮิปฮิปโปฮิปโปเตมัสโปโปเตมัส หว่าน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 แล้วก็หว่านหว่านหว่าน quest สำเร็จ level up เลเวล2นะครับ คุณต้องการหลีกเลี่ยงถูกรบกวนจากโฆษณา แบบสุ่มหรือไม่ กดเลือกอนุญาตสะกดรอยที่หน้าต่าง pop-up ถัดไป คุณก็จะได้สิทธิ์รับชมโฆษณาตามที่คุณกำหนดไว้คราวหน้าแล้วกันนะ ดูหน้าอะไรกันนะเจ๊คนเล่นไม่เกิดนะเจ๊ ความมหัศจรรย์ของผงฟรี ตอนนี้ใช้ผงฟรีเร่งการเจริญเติบโตของพืช นะฮะผงฟรีผงฟรีอยู่ไซอยู่ไซผงฟรีอยู่ไซอยู่ไซหนอ ผงฟรีอ๋อนี่อ๋อผงฟรีน่าจะใช่นะครับหว่านไปอะจึ๊บอะจึ๊บอะจึ๊บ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  จึ๊บโอ้ย เร่งการเจริญเติบโตของน้อง เมล็ดอะไรนะเมื่อกี้เราปลูกอะไรวะ level up ยังไม่ up หรอ ใช้เก็บครับโอ้เก็บเก็บเก็บแล้วก็เก็บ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 โอ้ย เอาเราเพิ่งเก็บเสร็จเมื่อกี้ กดค้างที่ปุ่มจัดการเพื่อเก็บเอาเราไปไหนมันโผล่ไหนวะเนี่ย กำลังจะเก็บโอ้กำลังเก็บหัวหอมอยู่เลย เอาไม่เก็บเก็บเก็บ แล้วก็เก็บเก็บเก็บซ้ายเก็บเก็บเก็บขวาเก็บเก็บเก็บ ประตูลับอะไรมันโผล่อะไรตรงนี้วะ อ๋อ easy ส่งของครับออเดอร์มา แล้วก็ส่งของ ตรงไหนวะ สามารถเปิดหน้าออเดอร์ได้อย่างรวดเร็วผ่านจอมือถือดูสิว่ามีออเดอร์อะไรบ้าง มีอะไรบ้างอะ นี่ออกหัวหอม10 อัน อ๋ออย่างนี้นี่เอง อู้ส่งเลย เรียบร้อยนี่ก็ส่งไป easy easy level up level 3เลยครับ สุโกย gadget บอบอ ปลูกแล้วก็หว่านใช่ไหม สวัสดีฉันคือบุรุษส่งด่วนโฉมใหม่พร้อมให้คำปรึกษาอ๋อเขาเป็นคนส่งของนี่เองฮะ โถ่เอ้ยก็นึกว่าเขาคือใครนึกว่าเขาคือนักท่องเที่ยวนะฮะเมื่อกี้เขาเป็นคนส่งของนะเจ๊ แล้วก็ปลูกอีกอะจึ๊บอะจึ๊บจึ๊บปลูกปลูกปลูก โอเคครับ เรียบร้อยครับรดน้ำชึบชึบชึบ อารมณ์ดีเราต้องรดน้ำน้ำจ้าพี่มาแล้วจ้าอุ้ยน้ำจะหมดมีการหมดด้วยนะ ดูเห็นไหมครับมันลดจากเต็มสูบอะครับ หลอดวงกลมนี่มันเต็มหลอดอะครับแต่ตอนนี้คือมันจะเหลือครึ่งหนึ่งแล้ว เรียบร้อย <laughs> ฟ็อกซี่นี่ครับฉันได้ยินว่าเจ้าหยุดต่อไม่ไปไหนแล้วเลยตั้งใจมาจากร้านของจำเพื่อมาหาเจ้าเจ้าหาเงินจากการทำออเดอร์เหรอ ถ้าเช่นนั้นฉันจะสอนเจ้าแล้วกัน ว่าจะตกแต่งคฤหาสน์ยังไงให้สวย ในโหมดแก้ไขสามารถซื้อด่วนและตกแต่งได้ นะฮะ โอ้ เหรอจะแต่งคฤหาสน์ให้เราเหรอครับสาวสวยจิ้งจอกนะฮะ แต่ว่า EP นี้พอแค่นี้ก่อนแล้วกันนะครับ <laughs> มันจะนานกันไปนะจ๊ะ แนววันนี้ขอบคุณมากนะครับขอบคุณที่ทุกคนมาดูมาให้กำลังใจผมนะครับโดยการกดไลค์กด subscribe นะครับคนที่เข้ามาใหม่หลงเข้ามาตั้งใจเข้ามาก็อย่าลืมนะครับ like and subscribe and comment นะกระทืบคอมเมนต์นะมันจะเป็นกำลังใจดีๆในการสตรีมของผมแล้วก็ ลงคลิปของผมในทุกๆวันนะครับฝากด้วยนะครับ เราไว้เจอกันใหม่นะครับใน part หน้า EP หน้านะครับ เราจะต้องตกแต่งคฤหาสน์ของเราให้สวยงามนะครับให้ จิ้งจอกสาวฟ็อกซี่นะครับมาช่วยเราทำนะฮะ แล้วเราก็จะไปผจญภัยอะไรกันต่อนะฮะก็ฝากติดตามไว้ด้วยนะครับวันนี้ขอลาไปก่อนนะฮะ ลาไปก่อนนะเจ๊ไปเจอกันใหม่โอกาสหน้าเจ๊วันนี้ก็กล่าวว่า อย่าลืมถึงบ้านนะครับ ไปครับ บ๊ายบาย
My weakness comes and goes.